สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนคุณนายตื่นสาย สวนบ้านดอกไม้ จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้อุตรดิตถ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่อยากเห็นคนเดียวนะคะ คุณนายตื่นสาย สวยๆเป็นทุ่งแบบนี้นะคะ วันนี้ก็นำภาพสวยๆมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ว่ามันสวยมากนะคะสำหรับคุณนายตื่นสาย อันนี้ก็จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้ โน่นโน่นเป็นคุณนายตื่นสาย มีไม้หัวเล็กน้อย เนี่ยรับรองว่าปลูกแล้วไม่ผิดหวังจริงนะคะสำหรับคุณนายตื่นสาย เพราะดอกเขาสวยมาก ถ้าเป็นทุ่งแบบนี้สวยเลย รถเกี่ยวข้าวก็ดังๆ สีนี้สวยดอกใหญ่มาก กิ่งตั้งตรงนะคะ อันนี้หวงกิ่งนิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยแตกกิ่ง แต่ว่าดอกใหญ่สวยมากนะคะ มาดูแต่ละสี สีนี้ก็สวย สีนี้จะแน่นมากนะคะ แตกกิ่งเก่งนะคะสำหรับสีนี้ก็จะแตกกิ่งเก่งมาก ดอกแน่น ดอกดก นะ ถัดไปก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เขาก็จะคนละสีกัน มีหลายสีเลยนะคะสำหรับสีทูโทนสวยๆ ใครที่สนใจนะคะ ลองทักเพจเข้ามาได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ เราจำหน่ายกิ่งพันธุ์ ให้กับคุณลูกค้าไปปลูกชมดอกสวยๆกันด้วยนะคะ มีชุดเล็กนะคะ ตัดคละสี ห้าสิบ กิ่ง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ชุดใหญ่คละสี หนึ่ง กิโลไปเลยนะคะ หนึ่ง กิโล โหนี่เดินไม่ได้ หนึ่ง กิโล หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ อ่า ใครที่สนใจทักมาได้นะคะ ชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ ใครมีพื้นที่น้อยก็รับลองรับชุดเล็กไปปลูกก่อนนะคะ ห้าสิบ กิ่ง หกสิบ กิ่ง เก้าสิบเก้า บาท ชุดใหญ่ หนึ่ง กิโล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แต่ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะคะ ขนส่งเขาจะคิดค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ นี่ต้องขออนุญาตเก็บเพิ่มจริงๆนะคะ สีนี้แดงแดงนะคะ สวยมาก ใครอยากได้สีนี้สีเดียวนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ตัดเฉพาะสีก็ได้ สีนี้ชมพูบานเย็นขาว อันนี้เหลือง มีเหลืองมีขีดเหลืองเข้มนะคะ สีนี้ สีนี้เหมือนดอกกุหลาบเลย ขอบใบจะซีดๆเป็นริ้วๆขาวๆนะคะ ด้านโน้น ก็ทูโทนลายๆ เดินเข้าไปไม่ได้แล้วแน่นมาก วันนี้พามาชมเท่านี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ กับสวน บ้านดอกไม้ จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้อุตรดิตถ์ค่ะ